ครูครับจะทำอย่างไรดี ผมน่ะเศร้ามากเลย แฟนทิ้งผมไป ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี ทุกวันเนี้ยผมก็ได้แต่เพลงเศร้าๆ ช่วยดูแลช่วยเยียวยาจิตใจผม สิ่งที่คุณเลือกครูจะบอกแบบนี้นะ คุณฟังเพลงเศร้าๆ คุณอาการอกหัก คุณมีความรู้สึกเศร้าอยู่แล้ว ยิ่งคุณไปฟังเพลงเศร้าๆ ทำให้รู้สึกของคุณน่ะยิ่งดาวลงไปอีก ยิ่งทำให้ความรู้สึกแย่ลงไปอีก เพราะเพลงเศร้าๆ เขาทำมาให้คนอกหักทำให้คนที่อยู่ในอาการแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ทำเพลงเศร้าๆแบบนี้ออกมา เขาจะขายไม่ได้ และนักการตลาดของการทำเพลงพวกนี้เขารู้อยู่แล้วว่าคนที่อกหัก เขาจะมีความรู้สึกแบบไหน เขาจึงทำเพลงเศร้าๆออกมา เพื่อขายให้คนอกหัก และอีกอย่างที่คุณทำอยู่คือ เวลาเข้าไปใน TikTok ก็ไปเปิดฟีดคนนั้นคนนี้เศร้าอกหักแบบนั้นแบบนี้ แล้วทุกๆวันคุณก็ดูข่าวพวกเขาคุณก็อ่านข้อความพวกเขา ทั้งวันคุณก็อยู่ทั้งอารมณ์เศร้า ทั้งฟังเพลงเศร้า ทั้งอยู่ในความรู้สึกที่แย่ๆ คุณอยู่ในความคิดของคนอื่นทั้งนั้น และสิ่งที่คุณต้องเลือกคือ ตัวคุณเองที่คุณจะลุกขึ้นมาทำให้ชีวิตของคุณสดใส ชีวิตของคุณก้าวหน้าและไปต่อพัฒนาตัวเองไปต่อในวันข้างหน้า หรือคุณอยากจะจมอยู่กับความเศร้า จมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความคิดของคนอื่น ความคิดเศร้า ความคิดที่รู้สึกให้ตัวเองสดใสมีอนาคตข้างหน้า คุณเป็นคนเลือกนะคะ